มีกรรมชรูปก็คือมีตาหูจมูกลิ้นกายหัวใจเหมือนกันใช่ไหมคะ รูปที่เกิดจากกรรมเป็นโดยความเป็นมนุษย์เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยปรุงแต่งมา มอกูแปดที่อดีตชาติเนี่ยปรุงแต่งให้ได้รูปมนุษย์มาเข้าใจเนาะให้ได้ตาหูจมูกลิ้นกายหัวใจมาจากนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยพอได้อัตภาพนี้มาแล้วก็ทำบุญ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 แล้วก็ตายปั๊บก็เกิดมาใหม่อีกเกิดมาใหม่ก็ได้อัตภาพอีกเพราะว่าการเสพคุ้นของเขาเนี่ยมันนานใช่ไหมการการเสพคุ้นมันนานทีนี้มาเกิดมาใหม่ก็ได้มอวิดวงใดดวงหนึ่งอันนี้สมมติอันนี้เรายกตัวอย่างนายชอนะ
ฮะ ครับ
นายชอเนี่ย อ่าทำบุญเก้ารอเก้าเลยบุญสารพัดบุญเลยเกิดขึ้นมาใหม่เป็นมอวิ แปดดวงใดดวงหนึ่ง อ่าบวกกรรมชรูปเนี่ยฮะเป็นลักษณะนี้นะ เกิดขึ้นมาใหม่ปัจจุบันชาตินี้มาเกิดกับพ่อแม่ที่กำลังพูดถึงนี่แหละนะ และทีนี้อุปนิสัยติดตามส่งของเขามีเห็นไหมเขาเกิดมามีศรัทธามาตั้งแต่เกิดเลยเห็นปะ
ฮะฮะฮะ
เกิดมามีศรัทธาตั้งแต่เกิดว่าศรัทธาอยู่ในเจสามสามใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามีศรัทธาเมื่อศรัทธามันเป็นเหมือนเป็นสันดานอะเป็นสันตานะอะ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ทำให้บุคคลคนหนึ่งคนเนี้ยสมมติว่า เขาได้มวิดวงที่สามมา
ฮะ
อ่าเป็นจิตที่ไม่มีปัญญา
ครับ
แต่ว่าพยายามที่จะฝึกจิตโดยการภาวนา
ครับ ครับ
ให้ทานด้วย รักษาศีลด้วยเจริญภาวนาด้วยกระทั่งเขาเปลี่ยนค่ะเขาอาจจะเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าคนเราเนี่ยนะแม้จะเกิดเป็นญาณวิบนะ เป็นคนไม่มีปัญญา แต่คนไม่มีปัญญาเนี่ยสามารถปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐานสี่ได้ไหม
ได้
ได้แต่บรรลุไหมไม่บรรลุ
ไม่
นะไม่สามารถบรรลุธรรมได้คือมรรคผลนิพพานฌานอภิญญาเกิดไม่ได้ แต่สามารถที่จะสะสมเหตุใหม่อันนี้ได้แสดงว่าเด็กชายฉอคนเนี้ยนายฉอเนี่ยมาสร้างเหตุใหม่ถูกไหมเมื่อมาสร้างเหตุใหม่เพื่อที่จะได้ผลในอนาคตชาติใช่ไหม เนี่ยค่ะ
ครับครับ
มันจะต้องส่งต่อมาอีกใช่ไหมถ้าชาตินี้เขาทำอะไรบ้างนะให้ทาน
ศีล
รักษาศีล
น่าจะไม่ภาวนา
อ่าแล้วก็ภาวนา ภาวนาเนี่ยมันแตกออกมาเป็นสมาธิกับ
สมถะ
วิปัสสนา
อวิปัสสนา
ใช่ไหมสมาธินี่เกี่ยวกับเรื่องของจิตตั้งมั่นได้ฌานถึงขั้นได้ฌานเก้าเลยใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
วิปัสสนาเนี่ยสามารถบรรลุธรรมนะ
ครับ
ได้เป็นพระโสดาบันเป็นต้นไปได้นะ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าเขาได้มวิดวงที่สาม
ไร้ปัญญา
เป็นจิตประจำตัวประจำภพของเขาเป็นญาณวิบนะ
ครับ ครับ
อ่าแม้นเขาจะพยายามทำสมาธิวิปัสสนายังไง
ก็ไม่
ไม่เกิด แต่ว่าสะสมไว้แล้ว เข้าใจไหม
ได้
สะสมในชาตินี้แล้วนะ
ใช่ครับ
อ่าเขาพร้อมไหมพร้อมที่จะไปใหม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ได้ในเมื่อตรงนี้เนี่ยอ่าถ้าเขาสะสมไม่เต็มที่แล้วเนี่ยตายปั๊บในชาตินี้เกิดใหม่อีก ใช่ไหมเมื่อเกิดใหม่อีกเนี่ยมีสิทธินะ ถ้าทำเอาไว้อะมวิดวงที่
สอง
หนึ่งหรือดวงที่สองสามารถเกิดกับเขาได้นะ
ครับครับ
อันนี้เราอนุมานเอานะ
ครับ
ว่าสามารถที่จะไปสู่ความมีปัญญาได้เป็นญาณสัมได้
ครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นการสร้างเหตุใหม่ เพื่อที่จะได้ไปอนาคตผลถูกไหม เออเมื่อเขาได้มาสมมติว่าเขาได้มวิดวงที่ หนึ่งมาอย่างเงี้ยสมมตินะ เพราะว่าเขาทำสิ่งนี้เอาไว้ ทำสิ่งนี้ทำสิ่งนี้เอาไว้ เมื่อเขาได้มวิดวงที่หนึ่งเจตสิกสามสิบสามโดยรวมแล้วก็มีกรรมชรูปเกิดเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่ง ถ้าเขามาเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่ง อันนี้นายฉอ ที่ยกตัวอย่างไปนายฉอที่อยู่ในเมืองมนุษย์นะ
ครับ
อ่าแต่ว่าเกิดมาใหม่เนี่ยไม่ใช่นายฉอแล้วนะ
อืม
ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ
ครับอืม
แล้วแต่ทางโลกบัญญัตินะ
ครับ
ตามโวหารของทางโลกเขาใช้กัน อ่าเมื่อได้อย่างนี้มาแล้วดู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 มีปัญญาแล้วนะ ดูสามดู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 
ครับครับ
พอมีปัญญาอย่างเงี้ยถามว่าสิ่งนี้เป็นอนุสัยไหมติดตามส่งไหม
เป็น เป็น
เออเป็นสิเพราะว่ามี ในส่วนของการทานศีล
ศีลภาวนา
เออมีเหมือนเดิมเลยเห็นไหม ภาวนาสอง แล้วแต่ใช่ไหมติดตามเป็นอุปนิสัยมา เมื่อเป็นอุปนิสัยมาสามารถที่จะกระทำให้เกิดให้มีได้ญาณที่หนึ่งญาณที่สองเป็นพระโสดาบันได้นะอันนี้ถ้าว่าโดยการถ้าเขาสั่งสมมาของเก่าที่เคยทำเอาไว้
ครับ อืม
ใช่ไหม
ครับ
อาจจะมาหนุนใช่ไหมอาจจะมาหนุนอีกก็ได้ใครจะไปรู้สามถึงนิพพานน่ะ รู้ได้ไหมล่ะ รู้ไม่ได้ ชาติที่สามถึงนิพพานน่ะมันเยอะนะ เออ สมมติว่าถ้ายกตัวอย่างนะโอ้สามถึงนิพพานมันเยอะแค่ไหนอะไม่ชี้อย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่า
สมมติว่า เมื่อวานเนี้ยเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมอย่างเงี้ยนะสมมติเมื่อวานเมื่อวานเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม แล้วก็วันวันนี้สมมติวันมันมีมันมีเจ็ดวันอย่างเงี้ยเจ็ดวัน เมื่อวานเนี้ยเป็นทิฏฐะ แล้ววันนี้เนี่ยวันนี้ถึงวันวันไหนวันนี้วัน
อาทิตย์
อ่ะวันอาทิตย์ถึงวันอะไรจนก่อนที่จะถึง
เสาร์
วันที่เจ็ดอ่ะ
เสาร์
อ่า วันเสาร์ใช่ไหมพอวันเสาร์ปั๊บเนี่ยมันนี่คือ ภพที่สามถึงนิพพาน มองไม่เห็นภาพนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด วัน อันนี้เป็นทิฏฐะ นี่ของเมื่อวาน เนี่ยเป็นทิฏฐะธรรมเวทนียกรรม
ครับ
อันนี้เป็นชาติที่สอง อุปปัชชะใช่ไหม
ฮะฮะ
เวทนียกรรม ทีนี้เหลือ เหลือ เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือห้าวันเนี้ย ห้าวันเนี้ยเรียกว่า ภพที่สามจนถึงนิพพาน
ครับ
อันนี้ยกตัวอย่างวันเฉยๆนะ จริงๆมันนับไม่ถ้วนนะ
ถ้าเราเอาวินาทีเข้าไปก็เยอะมาก
เยอะสิ ใช่ไหมฮะ เนี่ย ระหว่างนี้ถึงนี้เนี่ย เมื่อไหร่ไม่รู้คุณดูสิว่า
ใช่ถ้าวินาทีเป็น
ถ้าหากว่า สมมติว่าวันนี้สามารถบรรลุธรรมก็ได้ เพราะว่าภพที่สามถึงนิพพานนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้บรรลุธรรมก็ได้ ไอ้นายคนเนี้ย นาย นายฉอที่เกิดมาใหม่เนี่ย
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นนาย นายอะไรอะ เอาชื่ออะไรดี
นะ
ดวงดีแล้วกันนะ <laughs> อ่ะ ไอ้นายดวงดี
ฮะดวงดี
<laughs> ดวงดีนะ เกิดขึ้นมา เนี่ยค่ะ เขาอาจจะบรรลุในวันนี้ก็ได้ หรือว่าวันนี้ก็ได้ เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อันนี้เรียกว่าภพที่สามเป็นต้นไป เพราะว่าภพนี้เมื่อวานยังไม่ได้บรรลุ ใช่ไหม ยังไม่ได้บรรลุเลย อันเนี้ย แต่ว่าวันที่สองเป็นต้นไปถึงวันที่หกเนี่ย วันใดวันหนึ่งอาจจะบรรลุก็ได้ อย่างเงี้ย สมมุตินะ อันนี้เราสมมุติกันเฉยๆนะ อันนี้ในส่วนของการที่บอกว่าภพที่สามเป็นต้นไปถึงนิพพาน
อ๋อ
แต่บางคนจะต้องสงสัยว่า เอ้า ในเมื่อมีวันนี้ก็ต้องมีพรุ่งนี้ อย่างเงี้ยนะ ถ้าเอาตรงนี้ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นไปเนี่ย อีกหลายวัน ไม่รู้วันไหนบรรลุ อย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้
ทิฏฐะ
อ่า เข้าใจนะคะ เนาะ อันนี้ในส่วนของนายฉอใช่ไหม
ครับ
เข้าใจแล้วยัง มีใครจะถามอะไรไหม
อ๋อ ผมถามได้ไหมฮะถาม
ได้สิคะ
อาจารย์จะยกตัวอย่างเป็น
ถ้าตอบได้จะตอบให้อ่ะ
อาจารย์จะบอกว่าเป็นมวิมวิดวงใดดวงหนึ่งในแปดดวงถ้าเป็นมวิดวงนั้นในดวงที่ห้า
ฮะ ค่ะ มองวิดวงที่ห้าเออ
เป็นอุเบกขาใช่ไหมครับ
อุเบกขา
ลักษณะการให้ผลเป็นยังไงครับ
อุเบกขาก็ต้องให้อุเบกขา อุเบกขา โดยมากก็ต้องเป็นอุเบกขามกุอะไรฮะ
ฮะมกุมกุ
มหากุศลน่ะเหรอ
ใช่ครับ
มันก็แล้วแต่เนาะว่าสั่งสมอะไรไว้ในชาตินี้
ฮะ
สมมุติว่าคุณเอกเป็นคนที่คุณเอกอีกแล้วนะ
ฮะ
<laughs> คุณเอกเป็นคนเฉยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่จริงๆความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะ
<laughs>
<laughs> คันคิ้วเลยเห็นไหม <laughs> เออคุณเอกสมมติว่าชาตินี้เขาเป็นคนเฉยๆ
ครับ
แล้วคุณมา มาเจอหัวหน้าอย่างเงี้ย คนหัวหน้าเป็นคนหัวเราะเก่งมากอย่างเงี้ยนะ
ครับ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 
<laughs> ทีนี้พอมาคุยกันบ่อยๆ คุณเอกเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนนิสัย
อืม
เป็นคนโสมนัสอย่างเงี้ยนะเออ
อืม
สะสมเอาไว้ใหม่ไง
อืม อ๋อปรับใหม่
ปรับใหม่ ปรับเวทนาของตัวเอง
อ๋อ
ปรับโหมด
อ๋อ ครับปรับโหมดปรับโหมดอ๋อ
<laughs> โหมดของเวทนา
ครับ อืม
<laughs> อย่างคุณปุ่นเนี่ยอยู่คนเดียวก็หัวเราะไม่เป็นเนี้ยพอมาเจออาจารย์หัวเราะได้เลย
ใช่ไหมอืม
อาจารย์ก็พูดไปนะ นะ หยอกเขานะ
ครับได้ครับ
ง่วงหรือเปล่าไม่รู้ เข้าใจนะคะอันนี้เรียกปรับโหมดโอ้โหแม่ยิ้มอย่างเดียวเลยแม่ยิ้มอย่างเดียวเลย
อืม
เออ
ได้ฟัง
ปรับ ปรับโหมดปรับโหมด เขาสงสัย ว่าในเมื่อเขาเป็นอุเบกขาแล้วต่อไปเขาจะเป็นโสมนัสได้ไหมได้สิ
ใช่ใช่ใช่
ได้สิทำไมจะไม่ได้อ่ะ
เห็นว่าไอ้ดวงจิตประจำตัวประจำภพมันจะเป็นบวิดวงที่ห้าเป็นอ่าใช่เป็นคนเฉยๆแต่ทำ
สังเกตนะใช่เข้าใจ ทำไมทำไมใช่ไหม
ทำบุญทำทานมีปัญญานะแต่แต่เฉยดูไม่ออก
เออ ยังเฉยดูไม่ออก
แล้วเธอจะไปยังไงของเธออะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ไอ้ถ้าโสมนัสเนี่ยโอเครู้แล้วมีคน
เออเราสังเกตสิว่าสังขารขันธ์เนี่ยนะไอตัวที่เป็นเอ่อเจตสิกที่เป็นตัวปรุงแต่งอะ
ครับ
สังขารอะ สังขารห้าสิบอะค่ะ
ฮ่าฮะ
สังขารห้าสิบดวงอะเจตสิกนะ
ครับ ครับ
ทำไมเขามีเยอะจังเพราะเขาปรุงแต่งใช่ไหม
อืม อืมครับ
ถ้าหากว่าเขาปรุงแต่งอะไรก็แล้วแต่ปรุงแต่งให้เกิดเวทนา ให้เวทนาเปลี่ยนจากเวทนาที่แบบเฉยๆกลายเป็นคนมีเวทนาที่
อืม
งดงามขึ้นมาโสมนัส
อ๋อครับ
ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็เป็นโสมนัสได้เลย
เขาอาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงได้ไงเพราะว่าดูมหาวิบากอะไม่ได้มีดวงเดียวที่ไหนล่ะใช่ไหม
อืม ครับอืมครับใช่ครับ
เออ ไม่ใช่ว่ามหากุศลมีแปดดวงมหาวิบากมีดวงเดียวที่ไหนอะใช่ไหม
ครับ
ก็เกิดขึ้นมาตั้งหลายดวงแต่ทีนี้ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้เราอนุมานเอานะ
ฮะ
จริงกับเหตุกับผลต้องตรงกันโดยมากเขาจะเปลี่ยนยากนะ
ครับ
คนที่
อ๋อเปลี่ยนยาก
เออจริงๆ
เปลี่ยนยากสิ
มันน่าน่าจะเปลี่ยนยากน่าจะเปลี่ยนยาก
จะจะให้คนโสมนัส
ใช่
เสือยิ้มยากอ่ะมันยิ้ม
มาอุเบกขา
เออ
ยากจริง
มันก็ไม่ได้
จะให้โสมนัสมาแบบขรึมตลอดเวลาเขาก็ทำไม่เป็นนะ
อุเบกขาเฉย ไม่ได้
ๆระเบิดนะฮะ
ระเบิดเลยฮะ
<laughs> เป็นคนหัวเราะไงเป็นคนสนุกสนานหงุดหงิด
เป็นหงิกเลยใช่ไหมเป็นหงิกเป็นงอเลยใช่ไหม
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อืม
แต่จะให้คนเฉยๆมาอยู่มานั่งหัวเราะฮ่าฮ่าอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
นะ
แล้วโยงโยง
อย่างอย่างเราเนี่ยนะ
โยงไปถึงอัครสาวกเบื้องขวาพระสารีบุตรใช่ไหมครับที่ท่านกระโดดกระเดิดใช่ไหมครับ
เออ อ๋อไอ้นั้นก็เป็น
พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอะไรนะ
เป็นวาสนา
ก่อนหน้านี้ท่านเป็นลิงมาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอ่า
เออวาสนาเป็นวาสนาเออสิ่งที่ติดตามมาเนาะ
อ่า อ่าครับครับ
มันก็ยากอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ก็เลยว่าเออมันเป็นตัวประจำภพแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่มันเป็นไปได้เป็นไปได้
มันเปลี่ยนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
คืออยู่ที่ว่าสะสมอะไรที่มันมากขึ้นเนาะ
ครับครับ
ถ้าสะสมอะไรที่มากขึ้นสิ่งนั้นแหละมันก็จะเด่นขึ้นมากลายเป็นเด่นขึ้นมาชัดเลย
อ่า
นะคะในเรื่องของจริตอะ จริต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 ะจอจานรอเรือสระอีตอเต่าจริตะ
อ่ะผมอาจจะยังไม่เคยฟัง
จริตะแปลว่าความประพฤตินะ
ครับ
ความประพฤติ มีราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตศรัทธาจริตพุทธิจริต ศรัทธา วิตกพุทธิ อ่ะฮะ
<laughs> คนอ้าปากหมดเลย
ฮะ อ่ะย้อนย้ำอีกทีหนึ่งราคะ
หนึ่งราคะ
โทสะ
สองโทสะ
โมหะ ศรัทธา
โมหะ
พุทธิ พุทธินี่คือปัญญานะคะ
ครับ
แล้วก็มีวิตก เนี่ยค่ะ ในส่วนของขันธสันดานของพวกเราเนี่ย จะสั่งสมอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันชัดเจน เป็นตัวของตัวเองมากนะคะ <laughs> เป็นตัวของตัวเองมาก บางคนมีราคะจริตเนี่ย ราคะจริตเนี่ยเขาจะชอบของสวยของงาม ชอบของที่แบบว่าประณีตงดงามอ่ะ มันมีรายละเอียดอีกเยอะนะ แล้วก็โทสะเนี่ยอะไรได้นิดอะไรหน่อยก็แบบเคืองโกรธ นิดเดียวเองโกรธ เพราะว่าจริตของเขาทำมา เขาเรียกว่าทำมาดีแล้ว ก็หมายถึงว่าไม่ใช่ดีนะ
ครับ
ไม่ใช่ของดีนะ
ของเขามาแล้ว
เออทำมาดีแล้ว หมายถึงว่าเต็มพร้อมแล้ว
ทำมาแล้ว
เออ ก็คือพร้อมที่จะออกมาทางกายวาจาได้เต็มที่แล้วอะไรเงี้ยนะ
อืม
<laughs> โมหะนี่ก็ลุ่มหลง ใครว่ายังไงก็ไปด้วยเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะ ศรัทธานี่ก็ถ้าไม่มีปัญญาช่วยเนี่ยศรัทธาเนี่ยโอ้พุ่ง มีอะไรก็ให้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 ศรัทธา ศรัทธาด้วยใจ ศรัทธาจริงๆค่ะ แต่ถ้ามีพุทธิคือปัญญา ปัญญามาช่วยนี่ก็จะดีนะ แต่โดยมากเนี่ยนะ นี่ก็แตกออกมาแบบชัดเจนของเขา คนที่มีปัญญาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับมั่นใจตัวเองสูงมาก เหมือนคนประเภทที่แบบว่าฉันเก่งอย่างเงี้ยนะ เออ เป็นประเภทเก่ง นี่ต้องควบคุมด้วยศรัทธาด้วยนะ สองอย่างนี้ต้องช่วยกัน
อืม
วิตกเนี่ยมันวิตกเจตสิกนี้ถ้าเราจำได้ก็คือเป็นสภาพธรรมที่เกิดกับทั้งบุญทั้งบาปเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าหากว่าเขาไปเกิดกับบาปเนี่ย ก็ไปยกจิตขึ้นสู่ความโลภโกรธหลงได้ไง
ครับครับ
เข้าใจไหม ก็เป็นคนไม่นิ่งนะ ไม่นิ่ง ไม่นิ่ง
มีห้าสิบห้าดวงครับ
อ่ะเป็นคนไม่นิ่ง คนวิตกจริตเนี่ยนะ
คนไม่นิ่ง
ไม่นิ่ง ก็คือชอบหาสังคม เข้าหาสังคมชอบคุยนะ
อ๋อ
เออ ต้อง ต้องมีสังคมไม่งั้นเขาจะแย่มากเลยอ่ะ เขาหาคนคุยนะ
อ๋อหาคนคุยเนาะ
วิตกจริตเนี่ยนะ
หา
แต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่กับมหากุศลอย่างเงี้ยก็จะดีนะ เออ แต่โดยมากถ้าไปอยู่กับบาปอกุศลเนี่ย ถ้าหนักไปทางบาปอกุศลเนี่ยก็แบบเป็นคนที่ชอบคลุกคลีอ่ะ
ศรัทธาแล้วอะไรนะอาจารย์
อ่ะ ศรัทธาพุทธิ พุทธิ อ่า พุทธิและวิตกค่ะ อันนี้นี่ในส่วนของ
ศรัทธา พุทธิต้องอยู่ด้วยกัน
อันนี้ในส่วนของบุคคลที่แบบว่า เอ่อ ที่ครูบาอาจารย์รุ่นหลังๆนะ
จริต
ท่าน ท่าน เอ่อ ทำเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของจริตของบุคคล
ครับ
แต่ในส่วนของสมัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีนะ
อ๋อ
คำนี้ไม่มีนะ
อ๋อ
อืม พระพุทธเจ้าจะเห็นเลยว่าบุคคลคนนี้นะต้องให้กรรมฐานแบบไหน บุคคลคนนี้ให้กรรมฐานแบบไหนเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของการทำกรรมฐาน
ครับ
ปฏิบัติธรรมนะแต่ครูบาอาจารย์ที่เป็นบุพพครูบาอาจารย์เก่าๆที่ผ่านมา ท่านมีประจิตตวิชานะนะก็คือรู้ใจเนาะท่านก็จะใช้สิ่งนี้รู้ได้ ว่าถ้าคนเนี้ยเออเห็นละเห็นเห็นเอาเอาทิพย์อะค่ะเอาทิพย์ เรียกว่าเอาใจทิพย์ เห็นละบุคคลนี้มีอุปนิสัยแบบเนี้ย ต้องให้กรรมฐานอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออควรจะเอาแบบนี้แบบนี้ไปทำ เพื่อให้จิตสงบหรือว่าจิตเกิดปัญญาอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านเนาะอันเนี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโยงมาถึงเรื่องของการที่ พวกเราทั้งหลายเนี่ยสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ย โดยมากเนี่ยถ้ายังเกิดตายตายตายเกิดเนี่ยโดยมากจะเป็นอย่างเงี้ยไง
ครับ
เอ่อจริต แต่ถ้าเรามีทุกอย่างหกอย่างเลยเนี่ยนะ
สุดยอด
<laughs> ก็เรียกปกิณกะจริต ปกิณกะ
เรียราย
ชั้น
มีทุกอย่างเรียรายหมดเลย
ชั้น ใช่เรียรายปกิณกะจริต
จริต
ปีหน้าไปเรียนนะพวกนี้นะ อันนี้ป้อนเอาไว้ให้เฉย
เหรอฮะ
อ่าป้อนเอาไว้ก่อน
ปีหน้า
เออ
อาจารย์ต้องมั่นใจว่าผมผ่าน
ผ่านดิ
<laughs>
<laughs> ขึ้นไปให้หมดเลยพอแล้ว
เออ <laughs>